สุดยอดครับ จัดไปครับ ผ่านต้นบอก สวยมากนะครับ
อือหือสวยๆครับ โอ้โห น้ำหวานครับ สวยงามอยู่ครับ
สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ วันนี้มาตีผึ้งนะครับ เจอไว้ตั้งแต่เมื่อวานแหละนะครับ หลังจากที่ ตามต่อรังตอนเย็นนะครับ คลิปก่อนนะครับกับพรานต้นนะครับ เดินมานี่นะครับ มาเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผึ้งรังเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ว่า เกิดเหตุฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ตีมาตีวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับ นี่ครับเมื่อวานนะครับ ตามมาจากฝั่งนู้นนะครับ ต้นตาลนู่นเลยนะครับ มาเจอต่ออยู่รังนี้นะครับ ต้นกระบกนะครับ แต่อยู่สูงครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ กล้องก็ส่องไม่ค่อยเห็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดินไปต้นนู้นครับ ไปเจอผึ้งครับ รังเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ จะโอเคหรือเปล่า ผม ไม่แน่ใจว่ามันจะอ่อนหรือแก่นะครับ ทรงดูยาก <laughs> ต้นผึ้งแล้วนะครับ อยู่บนนู้นนะครับ กลางจอนะครับ อาจจะย้อนแสง มืดหน่อยนะครับ ภาวนาให้พอดีนะครับ จัดไปครับพี่น้องครับ กลางต้นขึ้นนะครับ ตอนนี้พรานต้นกำลังขึ้นไปแล้วครับ ผึ้งอยู่บนนู้นนะครับ รังใหญ่พอสมควรนะครับ แถวบ้านผมจัดว่าใหญ่มากแล้วนะครับ มันมีนะครับ ไม่รู้ว่าอ่อนหรือแก่นะครับ <laughs> ผมก็บอกไม่ได้ครับ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับรังนี้นะครับ จะว่ามันอ่อนแต่ตัวผึ้งมันก็ดู เยอะดูลามคอนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้พรานต้นเข้าใกล้รังผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ จุดครบก่อนครับขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ
ตอนนี้พรานต้นเข้าใกล้รังผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
จุดครบก่อนครับ อือหือสวยๆครับ
สุดยอดครับจัดไปครับ พรานต้นบอก สวยมากนะครับ เดี๋ยวดูกล้องข้างบนนะครับ ผมเข้าไปในควันก่อนนะครับ
สวยงามมากครับพี่หนุ่มครับ สุดยอดครับ สวยงามครับเดี๋ยวผมจะ ตัดถึงไหมครับ <laughs> โอ้ ตรงกลาง โถดตัวแล้วครับ <laughs> โอ้โห น้ำหวานครับ สวยงามอยู่ครับ
นี้พรานต้นกำลังจะตัดแล้วนะครับ หัวน้ำจัดว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวรังลงมาก่อนนะครับ เสียดายครับถอดวงกลางไปแล้วนะครับถ้าเต็มพอดีนี่น่าจะสุดยอดกว่านี้นะครับ นี่พรานต้นกำลังจะตัดแล้วนะครับ หัวน้ำจัดว่าสุดยอดนะครับ เอารังลงมาก่อนนะครับ ได้ครับ ยอด
เอาละครับตัวอ่อนครับสวยมากครับ <laughs>
นอนไปนอนแล้ว
มีบ่เนี่ย
เออได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเห็นกันตักเอา ใหญ่สุดเลย ใหญ่ เลย งามเลย ถึงบ้านตกดูแล้วครับ เอาที่สองชิ้นก็ได้ครับใหญ่เกิน
ครับ อู้ สูงมากเลยนะครับ อันตรายมาก โอ้
มาสรุปผลงานครับพี่น้องครับ ทั้งตัวอ่อนทั้งน้ำหวานก็จัดว่าสุดยอดนะครับพรานต้นยกครับ น้ำหวานนี่จะน่าจะไม่ขาดสามกิโลนะครับ ได้อยู่นะครับสวยๆปิดตาเลยนะครับ อันนี้ซ้อนถุงไว้นะครับ มันก็เลยเห็นไม่ชัดนะครับ พรานต้นยกอันนี้ให้หน่อยครับ อันนี้เป็นตัวอ่อนนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ใส่ถุงสะอาดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตัวอ่อนครับ นี่อีกครับ นี่ครับ <laughs> สุดยอดครับ เนี่ยผลงานนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยครับ โคตรฟลุกเลยนะครับ วันนี้นะครับ
กี่โซนแล้วครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว <laughs>
ระวังหล่น
มาดูเกสรครับพี่น้อง เกสรต้องบอกว่า โคตรเกสรครับ โอ้โหหน่วยมีหัวน้ำปนไปด้วยนิดหน่อยนะครับ นี่ครับโคตรเกสรจริงๆครับ น่าจะเฉียดสองโลได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ วันนี้ คงต้องลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ภาพอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ครับเพราะว่าพานต้นเสียวมากครับสูงครับกิ่งนอนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ